เมื่อเรากำลังเรียนรู้ที่จะเคลื่อนไปในหลักการของพระเจ้าวิธีการของพระเจ้า ซึ่งก็คือการเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้ปรากฏ เสมือนว่ามันเป็นอยู่แล้ว เสมือน ว่ามันปรากฏแล้ว ก็คือเรียกให้มันมาปรากฏ ในด้านการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะนะเราเองก็จะต้อง พูดเพื่อให้มันมาปรากฏ เพราะมีบอกว่าให้คนอ่อนแอกล่าวว่าฉันเข้มแข็งฉันเป็นนักรบนะคะนะแล้วก็พระเยซูเองได้มายากจนเพื่อที่เราจะได้มั่งมี เราก็ควรจะพูดว่าฉันมั่งมีได้นะคะนะฉันมั่งมีนะคะแล้วก็เมื่อเราเคลื่อนไปในการถวายกับพระองค์นะเราเรียนรู้ที่จะถวาย มีคนหนึ่งเขาพูดนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยถวายสิบลดมาตลอด แต่เขายังไม่เคยเจอ การเพิ่มพูนที่เหนือธรรมชาติที่คุณว่ากันนั้นเลยนะคะปีนี้มีการเผยพระวจนะว่าประตูใหม่จะเปิดออกเพื่อการเพิ่มพูนที่เหนือธรรมชาติ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตเราจะเกิดขึ้นนะคะเขาถามผู้รับใช้ของพระเจ้าเขาบอกว่า คุณสอนเรื่องการเพิ่มพูนอย่างเหนือธรรมชาติ แต่ในชีวิตผมผมถวายสิบลดมาตลอดเวลา ผมสัตย์ซื่อกับพระเจ้ามาตลอดเวลา ผมก็ได้รับพระพรแต่ไม่เคยถึงจุดที่จะเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มพูนที่เหนือธรรมชาติ ทุกอย่างมันก็มาตามปกติของมันนะไม่มีอะไรที่จะหวือหวาที่จะบอกโอ้นี่เหนือธรรมชาตินะคะ พระเจ้าของพระเจ้าก็บอกว่าถ้างั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือไปใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในเรื่องนี้ เพราะอะไร เพราะมีคริสเตียนจำนวนมากนะคะที่ถวายด้วยความคุ้นเคย ถวายด้วยความเชื่อฟัง เราโตมาเราถูกสอนให้ถวายสิบลด เราถูกสอนนะคะในสิ่งเหล่านี้และคริสเตียนก็ทำแต่คุณเห็นผลอย่างเหนือธรรมชาติหรือยัง ที่หน้าต่างในสวรรค์เปิดออก และพระเจ้าเทพระพรอย่างล้นไหลจนไม่มีที่จะเก็บ บางคนบอกที่บ้านยังมีที่อีกเยอะยังว่างอยู่เลยนะคะไม่เห็นจะเป็นอย่างที่พระเจ้าบอกเลยว่าจะล้นไหลจนไม่มีที่จะเก็บพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตเราที่เราต้องใคร่ครวญอย่างมากเลยนะคะก็คือ ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก อาจจะเป็นข้อที่เราคุ้นเคยอย่างมากนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูพระคัมภีร์ข้อนี้และตัดสินใจจริงๆ เราจะข้ามจากศาสนาไปสู่ความเป็นจริงที่ว่า เราสามารถรับการเพิ่มพูนที่เหนือธรรมชาติได้นะคะในพระคัมภีร์ในข้อนี้บอกว่าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้เลย ผู้ชายคนนี้ที่มาถามผู้รับใช้นั้นเขามีการเชื่อฟังนะคะแต่สิ่งที่เขาขาดคือความเชื่อ บางคนมีการเชื่อฟังนะคะแต่ไม่มีความเชื่อและความเชื่อที่ว่าคืออะไร เพราะว่าผู้ที่จะมาหาพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ ก็มีคริสเตียนจำนวนมากที่เชื่อว่าพระเจ้าทรงดำรงพระชนอยู่ แต่พระเจ้าไม่ได้บอกแค่ว่าความเชื่อแค่เท่านั้น พระเจ้ายังบอกด้วยว่าถ้าจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จให้กับทุกคนที่แสวงหาพระองค์นะบางสำนวนใช้คำว่าอย่างสุดใจบางสำนวนใช้คำว่าอย่างปรงใจแสวงหาพระองค์อย่างสิ้นสุดหัวใจนะคะอย่างเต็มใจ มีคริสเตียนที่ เชื่อว่าพระเจ้าดำรงพระชนอยู่ซึ่งพระคัมภีร์บอกนะคะบอกมารก็เชื่อนะคะว่ามีพระเจ้าและกลัวจนตัวสั่น คือยังไม่ไปถึงระดับที่เป็นความเชื่อเชื่อว่าพระเจ้ามีพระพรให้กับทุกคนที่แสวงหาพระองค์เมื่อคุณถวายคุณเชื่อหรือเปล่าว่าพระเจ้ามีพระพรหรือทำเพราะเป็นหน้าที่ทำเพราะเป็นความเคยชินไปอย่างนั้นเองทุกอาทิตย์ก็ควักออกมาเท่านี้ทุกอาทิตย์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเท่านี้แล้วก็โอเคเราทำส่วนของเราแล้วแต่ไม่เคยมีความเชื่อมีความคาดหวังเลยว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานบำเหน็จให้กับคนที่แสวงหาพระองค์และจริงๆแล้วคริสเตียนถึงกับถูกสอนมาตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำว่าถ้าคุณมองหาบำเหน็จแสดงว่าคุณโลภไปเสียแล้วคุณไม่ได้มาหาพระเจ้าอย่างจริงใจ คุณต้องการอะไรบางอย่างจากพระองค์ มันช่างตรงกันข้ามอะไรอย่างนี้กับพระคัมภีร์ที่สอนว่าคุณจะต้องคาดหวังคุณจะต้องมาเชื่อว่าเมื่อคุณมาหาพระองค์มาแสวงหาพระองค์มาเชื่อฟังพระองค์พระองค์มีบำเหน็จทุกครั้งที่ฉันถวายทุกครั้งที่ฉันเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้ามีบำเหน็จ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ฉันทำแต่เพราะความเชื่อเรามาเรียนรู้เรื่องความเชื่อไม่ใช่เพื่อเราจะได้มีสิ่งต่างๆเพื่อเราจะได้มีนู่นมีนี่แต่เรามาเรียนเรื่องความเชื่อเพราะความเชื่อเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าอยากให้เรามีความเชื่อมีความคาดหวังจากพระองค์ดังนั้นถ้าวันนี้เราจะถวายถวายด้วยความเชื่อ โดยเฉพาะเมื่อปีนี้เรามีคำเผยพระวจนะที่บอกว่าประตูใหม่ จะเปิดออกเพื่อ การเพิ่มพูนอย่างเหนือธรรมชาติจะเกิดขึ้นกับฉันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เราจะต้องมีนิมิตจากพระเจ้านี่คือข้อคัมภีร์ที่จะเปลี่ยนชีวิตเรานะคะคือฉันต้องเชื่อว่าในการแสวงหาพระองค์นั้นมีบำเหน็จ ทุกครั้งที่ฉันเชื่อฟังพระเจ้า สิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตคนเลยค่ะจากที่เป็นศาสนามาสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าว่าพระเจ้าของเราดีจริงๆคริสเตียนจำนวนมากก็เดินในความเชื่อฟังแต่ไม่ได้เดินในความเชื่อทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องความเชื่อเพราะความเชื่อเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยและความเชื่อพระเจ้าสอนบอกว่าความเชื่อจะพูด ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบหกพระคัมภีร์ได้บอกว่าเพราะกายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นตายแล้วฉันใดความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามก็ตายด้วยฉันนั้น พระคัมภีร์ก็บอกว่าถ้าคุณเห็นร่างกายคนนั้นวิญญาณออกจากร่างไปแล้วคุณรู้ได้เลยว่า มันไม่มีชีวิตอยู่ในนั้นละเพราะมันตายละแล้วพระคัมภีร์ก็บอกว่าแต่ถ้าคุณมีความเชื่อ แต่ไม่มีการประพฤติตามหรือไม่มีการเชื่อฟังมันก็ตายแล้วเหมือนกัน เราจะมาดูความเชื่อและการเชื่อฟังต้องไปด้วยกันนะคะ คนนึงมีการเชื่อฟังแต่เขาไม่มีความเชื่อเขาไม่คาดหวังอะไรเลยจากพระเจ้าเขาก็ไม่ได้รับอะไรเลย กับอีกคนนึงมีความเชื่อแต่ไม่ทำอะไรเลยนั่นไม่ใช่ความเชื่อจริงความเชื่อจริงจะเชื่อฟังด้วยและเมื่อพระเจ้าสอนเราบอกว่าให้เรียกสิ่งที่ยังไม่เป็น เหมือนว่ามันเป็นแล้วก็คือให้คนอ่อนแอพูดว่าฉันเข้มแข็งให้คนขัดสนพูดว่าฉันมั่งมีนี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพราะถ้าเราเชื่อพระเจ้าเราก็ต้องมีการเชื่อฟังหรือการประพฤติที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้นด้วย ความเชื่อกับการเชื่อฟังต้องไปด้วยกันเสมอ นะคะนะเมื่อพระเจ้าสอนให้เราพูด ถ้าเราไม่พูด บางคนบอกว่า คนนั้นเขามั่งมีคนนั้นเขารวยรวยพระเจ้าไม่ได้สอนให้คุณบอกว่าเขารวยพระเจ้าสอนให้คุณพูดว่าคุณน่ะรวย บางคนบอกว่าฉันน่ะจนจนนะพระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้คนจนเนี่ยพูดว่าจนหรือบางคนบอกว่าฉันน่ะจนจนเดี๋ยวฉันต้องขยันมากขึ้นฉันต้องไปหางานทำฉันจะต้องไปฝึกทักษะเมื่อมีทักษะสักหน่อยอันนี้ดีค่ะถ้าพระเจ้าให้คุณทำแต่สิ่งที่พระเจ้าพูดกับคุณตรงๆเลยก็คือบอกว่าให้คุณพูด ให้คนอ่อนแอพูดว่าเข้มแข็งไม่ได้บอกว่าให้คนอ่อนแอพระคัมภีร์เขียนไว้ให้คนอ่อนแอออกกำลังกายเยอะขึ้นรับประทานอาหารให้ครบหมู่นะคะแล้วก็ดูแลชีวิตหายใจก็อากาศบริสุทธิ์นะต้องไปพักผ่อนอะไรบ้างคนที่อ่อนแอนะก็กินอาหารเสริมเยอะหน่อยนะ ไม่ใช่นะคะแต่พระเจ้าบอกว่าให้คนอ่อนแอ พูด ว่า ฉันแข็งแรง ภาษาไทยแปลบอกฉันเป็นนักรบ แข็งแรงขนาดนั้นในบางสำนวนบอกฉันเป็นนักรบที่เชี่ยวชาญ ดังนั้นถ้าคุณจะเชื่อฟังพระเจ้าคุณมีความเชื่อคุณต้องเชื่อฟังด้วยคือคุณจะพูดความเชื่อจะพูด แล้วเมื่อพระเจ้าสอนบอกว่าให้เราเรียกสิ่งที่ยังไม่ปรากฏเสมือนว่ามันปรากฏหรือเรียกให้มันมาปรากฏ นะคะที่ที่เราดูกันไปว่าอย่าไปเรียกสิ่งที่ปรากฏเหมือนมันไม่ปรากฏ อันนั้นเรียกว่าเป็นการโกหกเมื่อคุณป่วยแล้วคุณพยายามจะพูดว่าฉันไม่ป่วยฉันไม่ป่วยการโกหกก็คือการพยายามโน้มน้าวใจคนอื่นให้เขาเชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้นทั้งที่คุณไม่ได้เป็น แต่การกล่าวถ้อยแถลงความเชื่อคือการพูดความจริงของพระเจ้ามันต่างกันนะคะเพราะเมื่อคุณกำลังเรียนรู้ที่จะพูดการเรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดเสมือนว่ามันเกิดแล้ว คนที่เขาได้ยินเขาจะนึกว่าคุณโกหก คุณพูดได้ว่าคุณหายแล้วในเมื่อคุณยังป่วยอยู่เลยฉันก็เห็นว่าคุณป่วยอยู่ คุณพูดได้ยังไง เราไม่ได้พูดให้ใครได้ยินนะคะ เราไม่ได้อยากให้ใครได้ยินด้วยค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด คุณพูดเพื่อตัวเองคุณไม่ได้พูดเพื่อคนอื่น เวลาคุณกล่าวถ้อยแถลงความเชื่อคุณไม่จำเป็นต้องกล่าวให้ใครได้ยิน เพราะคนอื่นเขาได้ยินเขาจะเข้าใจคุณผิดได้ แต่คุณพูด เพื่อร่างกายของคุณเพื่อชีวิตการเงินของคุณ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะถ้าคุณป่วยคุณก็พูดว่า โดยบาดแผลของพระเยซูฉันได้รับการรักษาให้หายแล้วนะคะฉันถูกไถ่มาแล้วจากคำสาปแช่งฉันถูกไถ่มาแล้วจากความเจ็บป่วยจากความจนความขัดสนหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่บอกว่าโดยบาดแผลของพระองค์ฉันได้รับการรักษาหายแล้วนั้นฉันจึงเรียกร่างกายของฉันให้แข็งแรงในนามพระเยซู นี่คือสิ่งที่เราพูด เราไม่ได้พูดให้คนอื่นฟังเขาไม่จำเป็นต้องได้ยินเราเรากำลังเรียกสิ่งที่ยังไม่ปรากฏให้มันมาปรากฏเราไม่พยายามที่จะหลอกลวงใครลงมือทำนะคะในด้านการเงินก็เหมือนกันก็พูดค่ะฉันมั่งมีไม่ใช่ฉันไม่ได้จนนะคะ ที่เราเรียนไปว่าไม่ได้เรียกสิ่งที่เป็นว่าไม่เป็นแต่เรียกสิ่งที่ยังไม่ได้เป็นเสมือนเป็นแล้ว อะไรที่ยังไม่ได้ปรากฏเรียกมันปรากฏถ้าความยากจนมันอยู่อย่าไปบอกว่าฉันไม่จนแต่เรียกความมั่งมีให้มันมาลบความยากจนนั้น ต้องพูดค่ะ คริสเตียนต้องพูด ถ้าคุณไม่พูด ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้เลยในสายวิญญาณ สิทธิอำนาจของคุณอยู่ที่คำพูดของคุณ ต่อให้คุณทำทุกอย่างเลยแต่คุณไม่พูด ก็เท่ากับยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย นะคะนะขอบคุณพระเจ้านะคะ เช้านี้เมื่อเราถวายขอบคุณพระเจ้า ฉันรวยค่ะ หลายครั้งคริสเตียนพูดไม่ออกเลยนะฮะรวยค่ะ รวย ไม่ได้รวยธรรมดารวยมากด้วยค่ะ เรามีชีวิตนิรันดร์ค่ะ และชีวิตนั้นมีทุกอย่างอยู่ในนั้นนะคะ และเราเข้ามาเอา และเราจะต้องเชื่อก่อน ทำไมเราสามารถเชื่อได้ว่าคนนั้นเขารวย แต่เราไม่สามารถจะเชื่อได้ว่าเรารวย ทำไม เพราะความจริงของพระเจ้าไม่ได้อยู่ต่อหน้าเรา ทำไมเราไม่สามารถจะพูดได้ว่าเรารวย คริสเตียนรู้สึกกระดากปากด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดให้ใครได้ยินนะคะ แต่คุณต้องพูดให้คุณได้ยิน ฉันรวยนะ ฉันรวย ฉันจ่ายได้ ฉันทำได้ ฉันให้ได้ ฉันซื้อได้ ฉันไปได้ ฉันกินได้ ฉันขับได้ ฉันอยู่ได้ แบบนั้นน่ะ ฉันรวย พูดให้ติดปากค่ะ ฉันรวย บางคนไม่เคยพูดคำนี้เลยตลอดชีวิตนี้ ตั้งแต่เกิดมา ฉันรวยได้แต่พูดว่าฉันก็ไม่ได้จนนะ ฉันก็ไม่ได้ขัดสน ฉันก็ไม่ได้ลำบากอะไร แต่ไม่เคยพูดว่าฉันรวย ต่อไปนี้เราจะเรียกตัวเราเองใหม่ ฉันรวย สาวรวย สวย เก่ง เต็มไปด้วยพระพร ใจกว้างขวาง ใจเมตตา อันนี้คือฉันนะพูดกับตัวเองในกระจกทุกวัน นั่นคือตัวเรา โน้มน้าวใจตัวเราค่ะ ด้วยความจริงของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า